อุบาสิกา พุทธสาวิกาในสมัยพุทธกาล สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง นางสุมนาเทวี บุตรสาวคนเล็กของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางสุมนาเทวี เป็นธิดาคนเล็กของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นน้องสาวของนางมหาสุภัทธาและนางจุลสุภัทธา นางสุมนาเทวี บรรลุสกทาคามิผล บรรลุสกทาคามิผล ตั้งแต่กุมาริกา คือตั้งแต่สาวรุ่น ดูแลการให้ทาน หลังพี่สาวสองคนแต่งงานออกเรือนไป เรือนของเศรษฐีนั้น ทุกๆวันจะมีภิกษุสงฆ์เข้ามารับภัตตาหารเป็นประจำ แม้ในโรงทานก็ยังบริจาคแก่คนยากจนและคนเดินทางด้วย เศรษฐีผู้เป็นบิดามีภารกิจรับเชิญจากชาวบ้านไปร่วมงานต่างๆเกือบทุกวัน เพราะชาวบ้านถือกันว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐีและนางวิสาขาเป็นคนที่เป็นมงคล หากจัดงานแล้วไม่มีสองท่านนี้มาร่วมงาน เจ้าของงานก็ย่อมถูกติเตียน ทำให้เศรษฐีต้องตั้งบุตรสาวให้ดูแลอุปถากภิกษุสงฆ์แทนตน ตอนแรก ท่านมหาเศรษฐีตั้งนางมหาสุภัทธาทำหน้าที่ นางขวนขวายเพื่อภิกษุทั้งหลาย และฟังธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วแต่งงานไปอยู่ตระกูลสามี เศรษฐีจึงตั้งนางจุลสุภัทธาทำหน้าที่ นางถวายทาน ฟังธรรม และบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว แต่งงานกับลูกชายของอุคคะเศรษฐี ไปอยู่อุคคนคร เศรษฐีจึงตั้งนางสุมนาเทวีทำหน้าที่แทนพี่ๆ นางสุมนาเทวีขวนขวายทำกุศลกับภิกษุสงฆ์เรื่อยมา ต่อมานางล้มป่วย มีกายไม่ผาสุก ทานอาหารไม่ได้ นางต้องการจะพบบิดา จึงให้คนไปเชิญท่านเศรษฐีมา เศรษฐีได้ยินว่าลูกสาวป่วย ก็รีบมาหาที่ห้องนอน เศรษฐีถามว่า แม่สุมนา เจ้าเป็นอะไรหรือ นางตอบว่า อะไรหรือน้องชาย ท่านเศรษฐีถามว่าเจ้าเพ้อไปแล้วหรือลูก นางตอบว่า เราไม่ได้เพ้อหรอกน้องชาย เศรษฐีถามต่อว่า เจ้ากลัวหรือแม่ นางตอบว่าเราไม่ได้กลัวหรอกน้องชาย นางกล่าวได้เพียงเท่านี้ก็ตาย พระพุทธเจ้าทรงชี้แจงว่า เรียกเช่นนั้นโดยธรรม แม้ท่านเศรษฐีจะเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ไม่อาจจะอดกลั้นความเศร้าโศกไว้ได้ ได้ทำสรีระศพลูกสาวเสร็จแล้ว เดินร้องไห้ไปสู่สำนักพระศาสดา พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรแล้วตรัสถามว่า คหบดี ทำไมท่านจึงมีความทุกข์ ความเสียใจ มีใบหน้านองไปด้วยน้ำตาเล่า เศรษฐีกราบทูลว่า นางสุมนาเทวี ธิดาของข้าพระองค์ตายแล้วพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า เหตุไรท่านจึงเศร้าโศก ก็ความตายย่อมมีแก่สัตว์ทั้งปวงมิใช่หรือ ท่านเศรษฐีตอบว่า ข้อนั้นข้าพระองค์ทราบ พระเจ้าข้า แต่ธิดาของข้าพระองค์เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตัปปะ เห็นปานนั้น แต่ในเวลาใกล้ตาย นางกลับไม่สามารถคุมสติไว้ได้เลย นางบ่นเพ้อแล้วตาย ด้วยเหตุนี้ ความเสียใจมากจึงมีแก่ข้าพระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ท่านมหาเศรษฐีก่อนตาย นางพูดว่าอะไรหรือ เศรษฐีจึงได้ทูลเล่าคำถามคำตอบให้ทรงทราบทุกประการ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ท่านมหาเศรษฐี ธิดาของท่านไม่ได้เพ้อหรอก ท่านเศรษฐีถามต่อว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุไรนางจึงพูดอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เพราะท่านเป็นน้องชายของนางจริงๆ ท่านคหบดี ธิดาของท่านเป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผล เพราะท่านเป็นเพียงโสดาบัน ส่วนธิดาของท่านเป็นสกทาคามี เพราะนางเป็นใหญ่โดยมรรคและผล นางจึงได้พูดเช่นนั้นกับท่าน นางสุมนาเทวีเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เศรษฐีถามต่อว่า อย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า อย่างนั้นคหบดี เศรษฐีถามต่อว่า เวลานี้นางเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า นางเกิดในภพดุสิต คหบดี เศรษฐีตรัสถามต่อว่า ธิดาของข้าพระองค์เที่ยวเพลิดเพลินอยู่ในระหว่างหมู่ญาติในโลกนี้ แม้จากโลกนี้ไปแล้วก็เกิดในที่ที่เพลิดเพลินเหมือนกันหรือพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าอย่างนั้นคหบดีธรรมดาผู้ไม่ประมาท เป็นคหบดีก็ตามบรรพชิตก็ตามย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าแล้วตรัสพระคาถาว่าผู้มีบุญอันทำไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมเพลิดเพลิน เขาย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง เขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราทำบุญไว้แล้วไปสู่สุคติก็ย่อมเพลิดเพลินยิ่งขึ้น